สงครามระหว่างฮามาสกับอิสราเอลก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับตอนนี้ก็มีข่าวว่าทางอิสราเอลได้จัดหา อากาศยาน 3 แบบจากทางสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็น F-35 F-15 หรือเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-64 นะครับ ซึ่งการจัดซื้อจัดหาครั้งนี้ก็ดำเนินมาตั้งแต่เมื่อปีที่ผ่านมาซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีการส่งมอบให้แก่กองทัพอิสราเอลแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งการจัดซื้อครั้งนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่มีปัญหานะครับสำหรับกองทัพอิสราเอลเพราะว่ากองทัพอิสราเอลนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นลูกรัก ของสหรัฐเลยทีเดียวการจัดซื้อจึงราบรื่นนะครับแต่ก็ยังไม่มีระยะเวลาในการส่งมอบ การจัดซื้อครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดซื้อแบบมีนัยสำคัญนะครับ เนื่องด้วยตอนนี้อิสราเอลก็เผชิญกับสงครามของ ฮามาสอยู่นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสงครามคล้ายๆเป็นสงครามแบบกองโจร ที่ในปัจจุบันนี้ทางอิสราเอลก็ยังไม่สามารถที่จะ ปราบปรามกลุ่มฮามาสได้สำเร็จถึงแม้ว่าตอนนี้ อิสราเอลจะได้เปรียบกลุ่มฮามาสแทบทุกทาง และหลายคนก็มองว่าการจัดซื้อของอิสราเอลครั้งนี้มันจะดูช้าไปไหมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ก็ต้องบอกว่าในสถานการณ์ตอนนี้ถือว่ายัง ไม่ช้านะครับสำหรับกองทัพอิสราเอลเนื่องด้วยว่า ในแถบ ตะวันออกกลางนะครับหรือแม้แต่ในเขตทะเลแดงนี้ก็ยังมีกลุ่มติดอาวุธต่างๆที่ยังคงต่อต้านอิสราเอลอยู่หรือดักซุ่มหรือแอบโจมตีกองทัพอิสราเอลอยู่ ซึ่งในปัจจุบันนี้อิสราเอลเองก็มีประจำการด้วย F-35 F-15 แล้วก็ เฮลิคอปเตอร์โจมตีอาปาเช่อยู่แต่นั่นมันก็อาจจะไม่เพียงพอ เพราะว่าตอนนี้สงครามก็มีทีท่าว่าจะขยายตัวออกไป ซึ่งอิสราเอลนั้น ก็มีเป้าหมายที่จะโจมตีกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในดินแดนของเลบานอนหรือแม้แต่กระทั่งการโจมตี กลุ่มฮูตีในเขตเยเมนซึ่งต้องใช้เครื่องบินรบที่มีสมรรถนะสูงในการโจมตีกลุ่มเหล่านี้ จากบทเรียนที่กลุ่มฮามาสได้โจมตีอิสราเอล ในช่วงต้นของสงคราม คืออิสราเอลไม่สามารถที่จะ ขับไล่ กลุ่มฮามาสที่บุกเข้ามาในตอนนั้นได้ฉะนั้นการจัดหาจัดซื้ออาวุธครั้งนี้ อิสราเอลก็ต้องเน้นไปที่กำลังทางอากาศมากกว่าโดยเฉพาะเฮลิคอปเตอร์โจมตีนั้นต้องบอกว่า มีส่วนสำคัญถ้าจะป้องกันพื้นที่ของอิสราเอล สำหรับสงครามครั้งนี้นะครับกลุ่มฮามาส ก็รู้ตัวดีว่า ใกล้ที่จะ สูญสิ้นไปแล้วนะครับหรือว่าง่ายคืออาจจะล่มสลายไปเลย จึงหาทางยื่นข้อเสนอให้กับทางอิสราเอล ซึ่งข้อเสนอต่างๆเหล่านั้นที่เสนอทางอิสราเอลมาอิสราเอลนั้นเขาก็ปฏิเสธ นะครับเพราะว่า เขามองว่าตอนนี้เขาได้เปรียบกลุ่มฮามาสอยู่ ถ้าอิสราเอลสามารถจัดการกับกลุ่มฮามาสได้สำเร็จ ผมเชื่อว่ากลุ่มต่อไปก็คงจะเป็นกลุ่มฮิสบอลเลาะห์อย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้ทางอิสราเอลก็มีโอกาสได้โจมตีกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในดินแดนของเลบานอนไปแล้วนะครับ ซึ่งการโจมตีนี้ คงจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ว่าการโจมตีภาคพื้นดินนั้นผมคงคิดว่ายังไม่เกิดตอนนี้นะครับ แต่ในอนาคตก็อาจจะมีการโจมตีกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ ทางภาคพื้นดินในดินแดนของเลบานอนอย่างแน่นอน ฉะนั้นกำลังทางอากาศจึงถือว่าเป็นกำลังหลักของอิสราเอล เพราะว่าบางครั้ง การใช้กำลังทางภาคพื้นดินนั้น ก็อาจจะยัง ปฏิบัติการไม่ได้ในตอนนี้นะครับ ถ้าจะโจมตีกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน อิสราเอลจึงจะเน้นไปทางการโจมตีทางอากาศมากกว่า ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของการจัดซื้อจัดหาอาวุธของทางอิสราเอลนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทั้งหลายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตรงนี้ด้วย เพราะบางทีข้อมูลของผมที่นำเสนอไปนั้นมันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย